ใครที่เวียนหัว บ้านหมุน หน้ามืดตาลาย น้ำในหูไม่เท่ากัน เดินเซทรงตัวไม่ค่อยอยู่ ฟังคลิปนี้ค่ะ
อืม
โกหกใครไม่เป็น
อืม
ถ้าพระโกหกก็คือผิดศีลก็คือบาปงั้นเลยแค่เม็ดเดียวเม็ดแรกแค่นั้นแหละ
อืม ค่ะ
ปรากฏว่ามัน เบาลงเบาลงภายในประมาณ2 ชั่วโมงนี่ปรากฏว่า มันหายปกติ
ชาตั้งแต่เท้าถึงน่องนะ
เพียงแค่10 เม็ดเท่านั้นนะคะทุกคน
10 เม็ด 10 เม็ดเองเนี่ยแผงเดียวแหละ
อ่ะแผงเดียว
แผงเดียวแหละ
รู้เรื่อง
นะ
ชามา 5-6 เดือน
ลองดูได้เลย
จ้างพี่เดชามาพูดหรือเปล่าเป็นหน้าม้าหรือเปล่าเดี๋ยวบอกกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
โอ้ยหน้าม้าไม่เอา
ค่ะ
<laughs> ผมเกลียดที่สุดตอนที่เป็นนะยืนเนี่ย ยืนนานไม่ได้
มันก็จะชาแล้วก็จะมีอะไรทิ่มขาอย่างนี้เหรอคะ
ยืนชงกาแฟนี่ต้อง นั่งชงกาแฟเดี๋ยวนี้ยืนชงกาแฟได้แล้วเวลาอยู่ดีๆคล้ายๆมีอะไรแหลมๆมาทิ่มที่เท้าเนี่ย
โอ้
จึ๊ก
หมายถึงว่าเท้าทั้งสองข้างเลย
ช่างใช่ครับ
ทรมานไหมคะช่วงที่มันทิ่มเนี่ย
แต่ว่ามันทิ่มโดยที่ ไม่เลือกเวลาเลย
อ่าค่ะ
แต่ว่าไม่ทิ่มตลอดนะ
ค่ะ
ทิ่มจึ๊กแล้วก็มันก็หายไป
อืม
แล้วนานๆมันก็มาอีกจึ๊กหนึ่ง
ค่ะ
แล้วแต่ตอนนี้ไม่มีเลย
แล้วทำไมถึงตัดสินใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ตัว KO มาทานล่ะคะ
ความหวังครั้งสุดท้าย
ความหวังครั้งสุดท้าย
คิดว่ามัน คงจะไม่หาย
คิดเลยใช่ไหมคะ
คิดเลยว่ามันคงไม่หายนั่นเนี่ยแบบเนี้ยคล้ายๆมันท้อแล้วไง
เล่าให้ฟัง มันท้อแล้ว
มันท้อใจแล้วก็เลย
ค่ะ
เนี่ยลองดูครั้งสุดท้ายเลย
ครั้งสุดท้ายคือถ้าเกิดว่าสินค้าตัว
นะ
KO ของเราเนี่ยช่วยอาการพี่เดชาไม่ได้คือจะไม่ทานอะไรอีกแล้ว
ไม่เอาอีกแล้ว
ไม่เอาอีกแล้ว แต่แล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ได้เปิดใจทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ของเรานะคะเป็นยังไงบ้างอาการชาทั้งสองข้างอะคะ
ก็มันก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ค่ะ ดีขึ้นเลย
จนถึง10 เม็ด10 เม็ดก็ หายเลย
การันตีผลลัพธ์ได้เลยว่ามากๆเลย
ใช่ครับการันตีครับไม่งั้นผม
KO
จะพูดทำไมนะฮะ
อ่าฮะ
นะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ดีผมก็ไม่พูดผมว่า
ค่ะ
คนที่รู้ผลเนี่ย
ค่ะ
จะต้องพูดความจริง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะไม่จริงไม่พูด
แต่ว่าถ้าทาน KO แล้วรู้สึกตอนนี้แบบ
ก็จบเลย
จบเลยคือสินค้าตัวสุดท้ายของจริงที่ตัดสินใจใช่ไหมคะมันจะจริงไหมมันดีจริงไหมให้พี่เดชาแบบบอกกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
ของจริง ไม่ ถ้ามันไม่จริงนะผมไม่พูดหรอกครับเพราะว่าบาปกรรมเปล่าๆนะไปหลอกคนบาปกรรม
ค่ะ อืมค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นี่มันดีจริงเชื่อไม่เชื่อก็ลองดูแล้วกัน
อันนี้ไม่มีการว่าจ้างนะเพราะว่าหลวงพ่อเคย
ค่ะ
ทานยาตัวนี้มาแล้วได้ผลก็อยากจะเผยแพร่ ว่าของดีไม่อยากจะเอาไว้ทานคนเดียวอยากจะให้คนที่เป็น เหมือนหลวงพ่อนี่
ค่ะ
ไปทานแล้วจะหายไม่จะได้บุญต่อๆกันไป